ชายคนนี้เขามี skin แห่งความมืดที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นร่างที่แท้จริงของเขาได้ มาสร้างอาณาจักรของพวกเรากันเถอะ อาณาจักรที่มีแค่พวกเราสองคน เขาคือทาคุโตะ ในตอนที่เขากำลังเล่นเกม จู่ๆก็ล้มพับไปเลย ก็จะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในโลกที่พวกเขาไม่รู้จัก และเธอคนนี้ก็ได้เดินเข้ามา เธอคืออาทุ ไม่เป็นไรหรอกผู้ใช้อารยธรรมแห่งหายนะ ที่ว่ากันว่าใช้งานยากที่สุด ผู้เล่นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอย่างเป็นทางการ ฉันจำไม่ได้ทุกอย่างเกี่ยวกับท่านเลยละ หลังจากคุยกันก็ได้ข้อสรุปมาว่า จะสร้างอาณาจักรที่มีนามว่าไมนอกลาอ่านถูกว่าวะ ขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็เลยส่งมอนไปลาดตระเวน และก็ได้เจอกับ Dark Elf ที่กำลังอดอยาก ก็เลยกล่าวว่าจะไม่เข้าไปยุ่ง แล้วค่อยสอดส่องดูดีกว่า แต่ทันใดนั่นเอง Dark Elf บางส่วนก็ได้เดินหน้าเข้ามา แม้เขาจะมีหน้าตาที่น่าโดนไถตังแน่ๆถ้าไปโรงเรียน แต่ในสายตาของ Dark Elf เขาคือ ความชั่วร้าย ความมืดที่ก่อตัวราวกับว่า นี่คือสิ่งที่ชั่วร้ายและทรงพลังมากที่สุดก็เลยคุกเข่าไปเลยทำไมถึงฝ่าฝืนกฎข้อห้าม แล้วเข้ามายังป่าแห่งนี้ล่ะ พวกเราถูกขับไล่ก็เลยไม่มีที่ไปก็เลยมาที่นี่นะครับพระเอกก็เลยเอาผลไม้ให้อาทูก็โลกเลยคราวนี้ และพอ Dark Elf กลับไปอาทูก็บ่นไม่หยุดกันเลยทีเดียวทำไมถึงเอาพลังเวทที่เหลือน้อยนิดไปใช้แบบนั้นล่ะ ก็มันน่าสงสารนี่นะ แล้วก็งอนไปเลย และในวันต่อมา Dark Elf ก็มาเจรจา ว่าอยากจะตอบแทนอะไรให้กับราชาแห่งหายนะบ้างเพราะคิดว่าถ้าไม่ตอบแทนนี่อันตรายแน่ๆ จนสุดท้าย Dark Elf ก็ได้มาอยู่ภายใต้การปกครองของราชาแห่งหายนะ และถ้าคุณอยากชนะแบบเท่ๆเพราะมี skin ปืนอย่างอลังการ ก็ไปเติมที่เติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์จ่ายถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเกมมือถือ PC หรือคอนโซลจากผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คนและอย่าลืมใช้โค้ด TGANV25 เพื่อรับส่วนลดอีก 3%สูงสุด 50 บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปักหมุดให้ แล้วก็เริ่มสร้างอาณาจักรเลย ใครที่มาขัดขวาง ก็อย่าได้มีชีวิตต่ออีกเลย อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าไมนอกรา บันทึกอวสานต่างโลก ดูได้ที่บิลิบิลิไอชีคคันชิโรและ muse ไทยแลนด์เลยฮะ